สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เห็นหน้าเต็มแบบนี้นะคะ ปุ๊กจะมาทำ everyday makeup look นะคะ ที่ปุ๊กแต่งทุกวันก่อนออกจากบ้าน แบบวันนี้คือปุ๊กจะออกไปข้างนอกพอดี ปุ๊กก็เลยคิดว่าเออมาทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า ก่อนอื่นต้องช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เวลาปุ๊กลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ตามกันได้ทันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเนาะจะบอกว่าแต่งง่ายมากใครๆก็แต่งได้แน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะทุกคนอย่างแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวนี้คือปุ๊กอาจจะฉีดบำรุงทุกเช้านะคะ เป็นตัว ซีเลนส์นะคะ เป็นเหมือนพรีไบโอติกเนอะปุ๊กก็จะฉีดทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เพื่อทำให้หน้าแบบมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แบบ tap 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 อย่างนี้นะคะ แต่คือกลิ่นนะมันไม่ค่อยดีนะทุกคน แต่ว่าฉีดแล้วหน้ามันไม่แห้ง หน้ามันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก่อนที่จะไปลงตัวอื่นเนาะปุ๊กก็จะลงด้วยลิปมันก่อนนะคะ อันนี้ปุ๊กใช้เป็น Dior Lip Glow นะคะ เป็นสีเบอร์รี่นะคะ เบอร์ศูนย์ศูนย์หกเนาะ สีแบบออกม่วงๆประมาณนี้นะคะ ก็แท้ๆเลย คือปุ๊กจะไม่ได้ทาเยอะมาก เพราะว่าสีมันจะออกทาแค่แบบว่าชุ่มชื้นก็พอนะคะ ดูดิ คือแบบเป็นสิวตรงนี้ ถ้าจะฉีดอะเจ็บมาก ปุ๊กก็เลยอ่ะทิ้งไว้ก่อนละกัน ตัวแรกนะคะที่ปุ๊กจะลงก็จะเป็นรองพื้นของ Fenty Beauty เนอะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นรุ่นแบบ Soft Matte นะคะ ต่อไปนะคะ ปุ๊กก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์เนอะซึ่งปุ๊กใช้ของ วาย เอส แอล นะคะ นี่นะคะ เป็นสีเบอร์สองนะคะ ซึ่งมันจะออกแบบอมเหลืองๆนะคะ คอนซีลเลอร์เนี้ยคือปกปิดดีมาก แล้วเหมือนแบบระหว่างวันอะมันก็ไม่ตกร่องนะคะ ซึ่งแบบดีมากๆ
ก็จะแต้มไปตรงแบบใต้ตาเนาะแล้วก็ตรงรอยสิว ซึ่งตอนนี้มีรอยสิวเยอะมาก
เออทุกคนตรงข้างจมูกปุ๊กอะตรงซอกจมูกอะคือมันแดงมากเว้ย แต่คือมันไม่มีสิวนะ คุณหมอบอกว่าปุ๊กอะเป็น seb derm นะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าสมมติว่าเราแบบไปเจออากาศเปลี่ยน หรือว่าแบบแพ้อากาศแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้ว seb derm อะคือเป็นแล้วไม่หายนะทุกคน คือแบบแย่อะอย่างเซ็งเลย แล้วปุ๊กก็จะใช้แปรง tap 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 เอานะคะ แปรงอันนี้ดีมากเลยอะของ Hourglass นะคะ คือมันเนียนอะอย่างซอกจมูกอย่างเงี้ย คือแปรงมันก็สามารถแบบเข้าไปแล้วมันทำให้แบบเนื้อคอนซีลเลอร์เนียนไปกับรองพื้นนะคะ ซึ่งปุ๊กแบบชอบมาก เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์เนอะต่อไปปุ๊กก็จะลงเป็นเหมือนแบบครีม blush นะคะเป็นของ Glossier นะคะ นี่เลย ปุ๊กจะใช้เป็นสี Dusk นะคะ มันจะออกแนวแบบส้มตุ่นๆอะไรแบบเนี้ยเวลาลงครีม blush อะก่อนที่จะลงแบบเป็นเหมือนแบบฝุ่นอะ มันจะติดทนง่ายขึ้นเว้ยทุกคนพอสมมติว่าเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยตรงฝุ่นหายไปแต่มันก็ยังจะยังมีตรงแบบสีส้มระเรื่อของแบบครีม blush ที่เราลงไปนะคะปุ๊กก็จะ tap แบบข้างหนึ่งไม่ค่อยเยอะประมาณนี้เป็นคลิปแรกเลยที่มาทำแบบ easy makeup นะคะเป็น how to ไม่รู้ว่าจะถูกใจคนหรือเปล่า นี่เรียบร้อยแล้วค่ะมันก็จะเป็นแบบมีความแบบส้มนิดนึงเนาะต่อไปปุ๊กก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นทับนะคะเป็นของ Chanel นะคะเป็นน้อง Chanel นี่เลยข้างในคือเหลือแค่นี้ควรที่จะซื้อใหม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าเป็นคนงกไงแบบอยากใช้ให้จนแบบหยดสุดท้ายอันนี้ปุ๊กใช้เป็นสีเบอร์ยี่สิบสองนะคะเป็นสี Beige Rose เนาะมันจะออกแบบแนวชมพูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ความเป็นธรรมชาตินะคะซึ่งปุ๊กจะใช้สีนี้ตลอดเพราะปุ๊กรู้สึกว่าเออมันธรรมชาติดีแล้วก็แบบเนียนมากๆนะคะระหว่างวันก็คือแบบไม่ตกร่อง อันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นคิ้ว ซึ่งคิ้วปุ๊กใช้เวลาเขียนนานมากเป็นขั้นตอนที่ปุ๊กรู้สึกว่ามันจะต้องแบบเนียบเพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าใช่ปะอันนี้ปุ๊กใช้เป็นของนี่เลย Benefit นะคะเป็นแบบแพคเกจจิ้งใหม่ของเขาซึ่งปุ๊กอะเป็นแบบแฟนคลับ Benefit นะอันนี้ no spon คือปุ๊กจะบอกว่าปุ๊กอะใช้ตั้งแต่ม ห้าแล้วเว้ยของ Benefit เนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบที่เป็นแบบแว็กซ์แล้วก็เป็นฝุ่นนะคะซึ่งปุ๊กอะปกติเวลาที่ปุ๊กจะลงอะปุ๊กจะใช้แว็กซ์เขียนขอบแล้วก็ฝุ่นแบบระบายด้านในนะคะมันจะทำให้แบบขอบคิ้วเราอะคมมากยิ่งขึ้นนี่นะคะปุ๊กใช้เป็นสีนี้เลยเป็น light medium นะคะคนที่ทำสีผมอ่อนมากๆอย่างปุ๊กอะเพิ่งไปฟอกผมมาแล้วผมอ่อนมากๆถ้าเราใช้สีเข้มมันก็จะแบบว่าดูโดดเนาะสีนี้ผสมกับสีนี้ลงที่ขอบคิ้วแล้วปุ๊กก็จะตามด้วยฝุ่นข้างในส่วนใหญ่ฝุ่นอะปุ๊กจะใช้แค่เป็นสองสีบนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลย นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะในการขั้นตอนในการลงคิ้วของปุ๊กนะคะต่อมานะคะปุ๊กก็จะใช้แปรงอันนี้เนาะเป็นแปรงเหมือนแบบเป็นหวีอะปัดขนคิ้วให้แบบฝุ่นมันกระจายทั่วๆนะคะให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยทุกคนพอใช้แปรงอันเนี้ยแล้วปุ๊กชอบมากคือปุ๊กรู้สึกว่าคิ้วมันจะฟุ้งขึ้นแล้วมันจะไม่ดูโป๊ะมันจะไม่ดูบ้งอะแบบว่าเอ้ยเราเขียนแบบเหมือนปลิงนะอะไรแบบเนี้ยเออมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นจริงๆนะคะต่อไปนะคะปุ๊กก็จะใช้เป็นเหมือนมาสคาร่าคิ้วนะคะเป็น ทรี ดี Brow Tones นะคะ นี่เลยเป็นของ Benefit เหมือนกันซึ่งอันนี้เป็นสี น้ำตาลทองทองอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะเขียนไปเลยเอ้ยไม่ใช่เราก็จะปัดไปเลย ยังไม่จบกับคิ้วนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของคิ้วแล้ว twenty-four hour brow setter นะคะคือเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบแว็กซ์อีกอันหนึ่งที่แบบทำให้ขนคิ้วตั้งเว้ยเออปุ๊กชอบมากด้ามมันก็จะมีความเป็นแบบ ซี่ๆแบบนี้นะคะ ปุ๊กก็จะทาเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนคิ้วคือเวลาปุ๊กปัดอะคือปุ๊กจะปัดขึ้นปุ๊กชอบให้ขนคิ้วตั้งนะคะต่อไปนะคะปุ๊กต้องขอบอกก่อนว่าปุ๊กอะจะไม่ใช้อายแชโดว์จะไม่ใช้อายไลเนอร์ปุ๊กอะไปลิฟต์ขนตามาแล้วแบบหลังจากลิฟต์ขนตาปุ๊กก็เลยจะปัดแค่มาสคาร่านะคะเวลาออกไปข้างนอกนี่นะคะปุ๊กก็จะใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline คนดีคนเดิมนะคะ เป็นน้องคนนี้เลยอันนี้เป็นรุ่น Hyper Curl นะคะ เป็น waterproof ด้วยเออระหว่างวันก็จะไม่มีแบบแพนด้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เห็นปะทุกคนข้างแรกกับข้างสองคือขนตาเด้งมากปุ๊กรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีอย่างอื่นเลยคือแค่ขนตาก็เต็มแล้วปุ๊กก็เลยจะปัดแค่ขนตานะคะ นี่นะคะปัดครบสองข้างแล้วขนตาหรือกันศาสตร์ก่อนสะพรึงมากเผื่อมีใครถามนะคะปุ๊กลิฟขนตาที่สิรินะคะอยู่ตรงแถวสุขุมวิทเนาะเออลองไป search กันได้ลิฟมาในราคา สามพัน บาทซึ่งปุ๊กถือว่าคุ้มมากเนี่ยให้ดูใกล้ๆเห็นปะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนของตาซึ่งง่ายมากง่ายกว่าคิ้วเยอะมากปุ๊กรู้สึกต่อไปนะคะปุ๊กจะทา blush on เนาะเป็นแบบฝุ่นนะคะอันนี้ปุ๊กใช้ของ Tom Ford นี่เลยเห็นปะ เป็นแบบนี้นะคะ สีเบอร์ Pillow Talk ซึ่งเป็นสีที่แบบว่า บี เอ เขาแนะนำปุ๊กซึ่งเป็นสีที่สวยมากเนี่ยข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมีความแบบส้มตุ่นๆอมชมพูนิดนึงเฮ้ยมันสวยมากอยากให้ดูใกล้ๆแล้วมันจะมีความแบบ glow นิดนึงเพราะว่ามันจะมีกากเพชรเนี่ยให้ดูอีกรอบ ปุ๊กเป็นคนที่ติดทาแก้มอะเยอะนะ แบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แต่งตาเยอะด้วย เออ แก้มมันก็เลยจะต้องแบบเด่นนิดนึงนะคะ ทาจมูกด้วย มันจะได้ดูเหมือนแบบ เอ้ย เลือดฝาดอะไรงี้ ต่อไปก็จะเป็น contour นะคะ เป็นของ Too Faced นะคะ ซึ่งใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็ยังไม่ลดเหมือนกัน เออ เป็นสีช็อกโกแลตเลย มันมีคำว่าช็อกโกแลตด้วย แต่ว่าคำว่าช็อกโกแลตเริ่มหายไปแล้วนะคะ ไม่ทาไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะ contour จมูกนะคะ ใช้อันเดิม แล้วปุ๊กก็จะตามด้วยไฮไลท์นะคะ ซึ่งปุ๊กจะใช้เป็นของ Hourglass นะคะ เป็นตัวนี้เลย ซึ่งจริงๆตัวนี้มันคือ brush นะทุกคน แต่มันสามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้ เพราะว่าข้างในมันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ปุ๊กก็จะใช้เป็นไฮไลท์แบบตรงจมูกกับตรงโหนกแก้มนะคะ แต่ปุ๊กก็จะไม่ได้ทาเยอะมาก เพราะว่าปกติอะระหว่างวันอะปุ๊กเป็นคนที่แบบหน้ามันในช่วง T-zone ถ้าสมมติว่าทาไฮไลท์เยอะอะมันก็จะแบบมันไปหมดเลยอะเออ ยิ่งใส่แมสด้วย ยิ่งแบบ ไม่รอด นี่นะคะเรียบร้อย ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทาลิปนั่นเอง ซึ่งลิปที่ปุ๊กจะใช้ มีเยอะมาก เป็นแบบเป็นสูตรผสมนะคะ เป็นสำหรับปุ๊กเองเนาะ ปุ๊กจะใช้อยู่สี่ตัวนี้นะคะ อันแรกนะคะเป็น Dior Addict เอ้ย มันต้องอย่างงี้ปะ เออ เป็น Dior Addict นะคะ เป็นสีเบอร์ห้าสี่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ ปุ๊กก็จะลงเป็นของ Banila นะ เป็นลิปที่แบบปุ๊กชื่นชอบมาก อันนี้เป็นสีเบอร์ เอ็ม พี เค ศูนย์เจ็ด เนาะ แนวแบบว่า ส้มตุ่นๆ เดี๋ยวปุ๊กจะสวอชให้ดูนะคะ เนี่ยทุกคนสีมันจะประมาณเนี้ย ปุ๊กก็จะทาเข้าไปแบบข้างใน ต่อไปนะคะ ตัวที่สามที่ปุ๊กจะทาก็เป็นของบานิล่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะออกเป็นสีแบบแดงตุ่นๆนะคะ จะทาเป็น matte ตัว matte หลังสุดนะคะ เป็นสีนี้ มันจะมีความแบบส้มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าปุ๊กก็ชอบมาก ปุ๊กจะทาแค่ข้างในนะคะ แล้วก็จะ tap เหมือนเดิมให้มันแบบมีความฟุ้งๆนะคะ ตัวสุดท้ายปุ๊กจะทาเป็นอันนี้เป็นลิปกลอสนะคะ เป็นของ Tom Ford นี่เลย เป็น packaging แบบนี้นะคะ สี Pillow Talk เหมือนกันสีเดียวกับที่ปุ๊กทาแก้มนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ทาเยอะมาก เพราะว่าก็ยังอยากให้มันมีความแบบ matte อยู่ แต่ในความ matte ก็อยากให้มีความมันวาว get ปะ เออ งงๆเนาะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ปุ๊กก็จะลงเป็นสเปรย์นี้เป็น Urban Decay นะคะ เป็นแบบ all night เนอะ all night setting spray เป็น long lasting ซึ่งปุ๊กก็ใช้สเปรย์นี้มาแบบว่าหลายครั้งแล้วหมดไปหลายกระปุกแล้ว แล้วปุ๊กรู้สึกว่ามันดีมาก หน้าเราแบบเป๊ะขึ้นนะคะ ฉีดเข้าไปเลย นี่นะคะเสร็จแล้ว everyday look ของปุ๊กเนาะไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า แต่ว่าเอออันเนี้ยเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายมากๆของปุ๊ก ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วแบบว่าปกติปุ๊กก็ไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งมากเนาะเออแต่ว่าอยากมาแชร์ทุกคนดูว่าปุ๊กใช้อะไรบ้างเผื่อว่าอยากมีคนไปตามตามนะคะ เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตไปล้างมือแล้วก็ไปทำผม อะไรอย่างงี้เตรียมพ่อจากบ้านก่อนเนอะเพราะว่าตอนนี้ก็แอบ late แล้วนิดนึงเออเพราะว่าปุ๊กนัดเพื่อนไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันท้ายคลิปนะคะ กลับมาแล้วค่ะนี่นะคะปุ๊กก็ไปแบบทำผมให้มันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ต่างหูอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็พร้อมออกจากบ้านเต็มที่แล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะเมาส์มอยอะไรตรงไหน หรืออยากให้ปุ๊กทำคลิปไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวปุ๊กจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนโทรตามแล้ว late มากๆแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนแถมอันนี้คือของแถมนะคะ อันนี้ก็รอเพื่อนมาที่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรถคันเดียวกันเนาะนี่ให้ดูลูกๆนะคะ ขออวดนิดนึง เด็กๆนะคะกำลังนอนอยู่เบยอันนี้ก็คือเป็นหมาที่แบบว่า จริงๆอ่ะบ้านปุ๊กเลี้ยงหมาเยอะมากเลยนะ เป็นสิบตัวชิบะว่าตัวโปรดนะคะ ก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูเนาะ Say hi ครับ ผมชื่อชานมใช่ไหมครับ ตัวต่อไปนะคะ หนูชื่ออะไรครับ อ่ะ ดูทำไมขอจับไม่ได้เหรอ นี่นะคะ คนนี้ชื่อน้องฟองดูนะคะ ผมอ้วนมากเลยครับ ดูพุงสิครับ ส่วนคนนี้นะคะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อลาเต้ใช่ไหมคะ เป็นลูกรักใช่ไหม นั่นแหละทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวปุ๊กต้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนตามแบบด่วนๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย